ดอกไม้ครับดอกไม้เอ็มนกเงือกครับ ดอกไม้เอ็มนกเงือกทีมมดขึ้นสองคะแนนไม่ได้ครับ ส่งมาเข็มส่งไปทางซ้ายพอชิดพอชิดสามคะแนน อ่ายังไม่ลง rebound ได้ไหมยัง rebound ได้อยู่เก็บชุดสองคะแนน ติดคอครับสีขาว rebound ได้ พอลอนพอลอนพอลอนส่งให้พ่อแม็ก พ่อแม็กไงคืนกลับมา คืนกลับมาที่เดิมส่งให้พ่อแม็กอีกทีนึงพ่อแม็ก ลงโอกาสที่สองหลวงพ่อไปแล้วขึ้นสองคะแนนโอ้ rebound ได้อีกคืนกลับมา เบอร์อะไรไม่รู้มองไม่เห็นไปก่อนแล้วครับตรงกลางติดเก็บบอลได้ ของเว เช็คข้อก่อน
เอ็มเอ็มถือกล้องแป๊บนึงได้ปะ จะไปสั่งน้ำมูก
ไหวครับไหวไหวไหว เบอร์สิบเก้าพ่อแก้วพ่อแก้วยิงไม่ลงครับพ่อแก้วเก็บบอลได้อีกพ่อแก้ว
แป๊บเดียว ไม่เอ็มไม่
ยังไงเลี้ยงไปทางด้านขวา
ไอเพียง ไอเพียงมันแพ้อยู่ไม่เป็นไร
คืนมาตรงกลางขึ้นสองคะแนน ยังไม่ลงอีกเชียวไปเก็บได้ยัง rebound ได้อยู่
เพียงฝากถือกล้องได้ปะ ฝากถือกล้องได้ปะ ไปสั่งน้ำมูกแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อ
ใครบอก
ไอเอ็มว่างก็มา
สีดำส่งบอลไป ขึ้นมา
ถ้าเอ็มคุยกับเอ็มอยู่เขาให้คุยแต่ว่ามาอ่ะ
ยังไม่ลงครับผม rebound ได้สีขาวพาบอลขึ้นมา
ไหน
ไม่ส่งบอลคืนซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาพอลอนอยู่ด้านซ้ายมือ พอลอน
เอ็มเร็ว เร็ว
ยังไง คืนกลับมาทางด้านขวาสามคะแนน อย่างไม่ลงครับผม rebound ได้สีดำ พอชิดเลี้ยงบอลไปทางด้านขวา
เฮ้ยมันจะหักไปเนี่ยโอรานทำเนี่ย
คืนกลับมาตรงข้างบน สามคะแนนต้องยิงแล้วครับเอาแต่ไฮไลท์ครับตอนนี้ ตอนนี้เอาแต่ไฮไลท์ เข็มยิงเลย ทำไมไม่ตะโกนคำว่าไฮไลท์ก่อนยิงเขาจะได้ไม่กัน พอล้นส่งออกไปทางซ้าย ขึ้นสองคะแนนมีการซอยเท้าหลอกตกใจ ได้บอล rebound สีดำเก็บบอลได้ขึ้นมาที่พอชิด พอชิดโยกมาคืนกลับมาตรงกลาง ส่งไปทางขวาอีกพ่อแก้ว พ่อแก้วชิป ยังไม่ได้ครับผมคืนบอลกลับมาที่ตรงกลางน้องเคนน้องเคนขึ้นเลยเลยเอาขึ้นมาสองคะแนนยังไม่ได้ rebound ได้อยู่
ไอ้แกเล่นอะไร
เก็บบอลได้ไหมปั๊มอยู่ ครับครับครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ไปครับสีขาว ของแม็กไปทางด้านขวา ยก คืนกลับมาที่พ่อแม็กที่ส่งคืนพ่อล้นพ่อล้นยังไง โพสคืนกลับมาด้านนอกพ่อแม็กเข้ามาในพ่อล้นเอาโฮกันเองไปแล้วครับสีดำเก็บบอลได้
โอ้ยเฮีย
ส่งมาทางด้านขวาพ่อชิด ดูปุ๊บคืนกลับมายังไม่ได้ยังได้บอลอยู่สีดำต่อเอต่อเอทีละโย รับบอลไม่อยู่ครับ บอลกลับมาที่สีขาว สีสีขาวส่งขึ้นมา layup สองคะแนนเลยเลยแต่พ่อแก้ว rebound ได้ พ่อแก้วพาบอลขึ้นมา มองซ้ายมองขวาส่งให้เคนเคนขึ้นซ้ายเอาไม่ได้ครับผม พ่อแก้วเล็งขึ้นสองคะแนน สั้นไปครับ ยังเก็บบอลได้อยู่ อีกทีนึงเคน ชุดสองคะแนนครับผมสีดำโอเค สีขาวก็ล้นทำบอลหลุดมือครับผม บอลอยู่ที่สีดำ เหลือเวลาสองนาทีสามสิบนาที เขียนเปิดไปทางซ้ายคืนกลับมาที่ตรงกลาง ออกไปทางขวาพ่อแก้ว แก้ว พยายามจะได้ไม่ได้ครับพ่อชิด เข้าข้างในไปได้ข้างในแน่นๆเหลือเวลาสองวินาที ครบหมดครับผมไม่นับ ไม่ทันนะครับผม ส่งบอลด้านข้าง บอลเปิดมาทางด้านถนนไม่ได้ครับผมโอ้โหแน่นเลย ทั้งไป สีดำไปพาบอลยาวขึ้นมายังไงส่งไว้ส่งไว้เคาะหนึ่งสองออกไปทางซ้ายพอชิดสามคะแนน สั้นไปครับผม rebound โดยคุณพ่อแม็ก พอหลนพาบอลขึ้นมาสีขาว ส่งคืนเข้ามาอีกทีส่งให้เบลเบลสามคะแนน เฉียดไปพอแก้ว rebound ได้ ทีเดียวพอแก้วส่งบอลเร็วมาให้พอชิดพอชิดขึ้นเช็ดแป้นสองคะแนนครับผม สกอร์สี่ต่อศูนย์ เปิดลากบอลยาวเข้ามาถึงเคนครับเคนไม่ให้ครับผม เคนพาบอลขึ้นมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ขึ้นเองโอ้ยแล้วก็ลงไม่มีครับไปครับ เอาส่งบอลคืนให้เคนอีกแล้วครับเคนจะเล่นคนเดียวเลยตะโกนไฮไลท์ด้วยครับ เตะอัพอีกทีนึงไม่ลงครับเคนขออีกที เฮ้ยเจ็ดแปดลงไปครับสองคะแนน สกอร์เป็นแปดต่อศูนย์ครับ พอหลนส่งบอลมาให้พ่อแม็กพ่อแม็กคืนให้พ่อหลนอีกทีนึงพ่อหลนเล็งส่งบอลเข้าไปไม่ได้ครับติดครับ ลาบอลยาวขึ้นมาพอชิดพอชิดขึ้นเองหนึ่งสองเลยครับ ลงไปแล้วครับโอ้ย เจ็บไหมครับ แป้นจะพัง มานะครับเหลือสามวิต้องใช้ หัวสีดำ ไม่แม็กพอแม็กคืนบอลมาด้านข้างสองคะแนนเรียบร้อยครับผม สองครับ
แม่นว่ะแม่นว่ะ
เหลือเวลายี่สิบห้าวินาที สกอร์สิบต่อสอง แต่พอห้าวินะครับผมตายเพชรหมุนตัวยิง step back ไม่ได้ครับ เก้าแปดเจ็ด หกเอาเกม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 บอลครับ คืนครับคืน สีขาวอึ๊บอึ๊บไม่ได้อีก rebound หมดเวลาแล้วครับผม โอ้ อ่า เอ่อสี ทางสีขาวครับทีม ดอกไม้ว่าอย่างไรครับ